สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมตื่นเต้นมากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราได้กลับมาทำคลิป UNBOXING แกะกล่องส่องขิมใหม่กันหลังจากที่หายไปนานเลย เพราะว่าคิวเนี่ยมันแน่นๆๆๆมากเลยนะฮะต้องขอบคุณทุกคนครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อมือเหมือนเดิมนะครับ ก็จะรันไปตามเวลาและมาตรฐานในการทำเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้นะครับตื่นเต้นมากหน่อยเพราะว่า มันมีความพิเศษ มันเป็นขิมตัวพิเศษนะครับ เป็นตัวพิเศษ เหมือนตัวร้อยรักไหม คล้าย แต่ตัวนี้เนี่ยผมนำเทรนมาจากทางอเมริกา เครื่องดนตรีตอนนี้นะครับเทรนจะเป็น feel แบบนี้ซึ่งเรามาลงอยู่ในตัวนี้นะครับ เป็นของพี่ไก่ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งสั่งขิมไม้ชิงชันไป แวบๆเลย แล้วก็ส่งคลิปมาให้ได้ดูได้เช็คเรียนด้วยตัวเอง คือโคตรเก่งอะ่ะ แล้วก็รู้สึกแบบสะใจในตัวเองก็เลยอยากจะสั่งเป็น Master Series 9 หย่อง เดี๋ยวเรามาเปิดชมกันว่าสวยคลาสสิกแค่ไหนครับ เริ่มจากภายนอกนะครับก็เป็น hard case นะครับ กล่องไม้บุด้วยหนังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมพิเศษให้ option เป็นสีทองไปเลย ขนาดใหญ่กว่า 7 หย่องแน่นอนครับ แต่ผมก็ยังคำนึงและดีไซน์ให้หิ้วออกไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับ แล้วก็ยังหิ้วได้หิ้วไหวอยู่ เอ้าว่าแล้ว เปิดเลยครับ นี่ ผมเห็นแบบนี้นะ ผมอยากจะขึ้นเวทีเลยแบบมันสะใจจริงๆนะแบบเนี้ย หน้าเป็นสีดำนะครับทีนี้ด้านหลังของสีเนี่ยก็คือไม้สปรูซแท้เป็นไม้แท้นะครับ นี่ด้านข้าง หย่องข้าง จะคล้ายร้อยลักแต่สีจะซีดกว่า ตั้งใจทำให้ซีดนะครับ ตั้งใจทำให้ซีด ส่วนตรงนี้ครับที่พิเศษ ก็คือจะเข้ม ไม่ใช่แบบสีเดียวกันแบบร้อยลัก เพราะว่าตั้งใจทำให้มันไม่เหมือนกัน แล้วก็มันเป็นเทรนอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกัน ยังคงเห็นลายไม้อยู่ ทั้งสองข้าง จะทึบๆ ดูเหมือนทึบ แต่จริงๆแล้ว ยังเห็นริ้วรายของไม้อยู่นะครับ สวยเลยแหละ ผมเห็นแล้วแบบมันดุดันมากๆนะครับ แล้วที่บอกว่ามันเป็นเทรนทางอเมริกา มันจะอยู่ทางด้านข้าง เดี๋ยวเรามาส่องกันครับ ทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้าง นะฮะ ด้านข้างเนี่ยลายอาจจะไม่พริ้วไหวเท่ากับร้อยรัก เพราะว่า ตัวนั้นเนี่ย เราคัดพิเศษอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือก้าวหย่องเนี่ยเขาใช้ไม้มากกว่า ถ้างั้น ต้องหาลายที่มันสมดุลกันจริงๆ ซึ่งไม่ได้หาง่ายเลยนะครับสำหรับการทำก้าวหย่องตัวนี้เนี่ย บางทีจะแบบลายไม่จี๊ดจ๊าดเท่า ก็ต้องบอกว่าใช่ครับ แต่การที่จะหาสมดุลของไม้ให้ได้มารวมกันแบบนี้เนี่ยสำหรับ 9 และ 11 ยากมากๆ ซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่ามีความพิเศษแค่นี้ จริงๆแล้วคือตรงนี้ครับที่ว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือ ผมจะพลิกให้ดูนะฮะ สวยไหมสวยไหม สีหนึ่ง อีกสีหนึ่ง อันนี้รับกับตรงนี้โอ้ดูมุมนี้สวยมากเลยฮะ นี่คือเทรนด์ของดนตรีในโลกปีนี้นะครับก็จะเป็นข้างหน้าเข้ม ข้างล่างบางคนจะทำอ่อนซีดไปเลยแต่ผมต้องการให้มันออกมาเป็นแนวคลาสสิกซึ่งบอกเลยนะ ดูสิ ไปเล่นที่ไหนก็เรียกว่าเตะตา <laughs> ขิมที่ไหนอะฮะ <laughs> แล้วตัวนี้เนี่ยพี่ไก่ก็จูนเป็นสากลด้วยดูดิสวยมากๆอะ เห็นไหมฮะ เขาไม่ใช่ร้อยรักนะ เขาก็ต้องเป็นเขาคือผมต้องการผมก็มานั่งคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดูเป็นความพิเศษมากขึ้นซึ่งในหัวเนี่ยมีเทรนอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหดูฮะ โอ้ยิ่งเล่นกับแสงยิ่งสวยเลย <laughs> ไม่เคยอยากได้ก้าวหย่องนะฮะแต่พอเห็นตัวนี้แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า สวยจริงๆแต่ก็บอกเลยนะว่าผมจะไม่ทำซ้ำแบบนี้อีกแล้วนะครับ ให้ตัวนี้เป็นตัวพิเศษสำหรับก้าวหย่องเพื่อพี่ไก่ ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นใครจะมาสั่งจะไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับร้อยรักก็มีตัวเดียวนะครับตัวนี้ พี่ไก่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะก็มีตัวเดียวเหมือนกันครับ ดูสิฮะ ก่อนมานั่งมุมนี้เนี่ยผมส่องผมดูผมรู้สึกผมสะใจไงรู้ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีขิมเสียงดีแต่ไม่สวยพอเราไปได้ขิมสวยเสียงมันไม่ดีงั้นผมแบบตั้งใจมาตั้งแต่ตอนอายุ 25 ทำห้องบันทึกเสียงเนี่ยเราเป็น sound engineer เนี่ยผมเลยต้องว่าเราต้องทำขิมให้ได้เว้ยที่เราสวยแล้วเลือกได้แล้วเสียงต้องดีเล่นต้องสบายมือต้องดูอินเตอร์ ทุกวันนี้มันปรากฏอยู่แบบนี้เลยครับมันไม่สวยเลยครับดูดิฮะ มันลงตัวมากๆทุกอย่างอะนะมันไม่ใช่เอียงไปหรือหนาไปหรือบางไป สีมันไม่เหมือนคนอื่นเลยมันมีความแตกต่างแล้วมันยังมีความแม่นยำสูงมีความสบายมือในการเล่น บอกเลยว่ามันสะใจครับมันเลยคำว่าภูมิใจแล้วแต่มันสะใจจริงๆแล้วก็สะใจกว่านั้นคือเจ้าของขิมหรือคนที่มีขิมที่มาจากผมเนี่ย จะมีใจคล้ายๆกันคือรักการพัฒนาใช่ไหมเจ้าของขิมตัวนี้พี่ไก่สั่งขิมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับยังไม่ครบปีเลยมาสั่งเป็นก้าวหย่องเพิ่มแสดงว่าคนนี้เล่นไม่เคยหยุดแล้วรู้จักที่จะพัฒนาด้วยยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ไก่มากๆนะครับที่กลับมาสนับสนุนน้องอีกครั้งหนึ่งอย่าง 100% เลย ผมก็จะเริ่มวางหย่องในวันนี้เลยจูนละเอียด แล้ววันเสาร์นะครับผมก็จะนำไปส่งให้อหม่องได้จูนเลยคาดว่าสัก กลางเดือน ก็น่าจะได้ฟังแล้วหรืออาจจะสักสิ้นเดือนน่าจะได้มาอยู่ในไลฟ์กับพวกเราแล้วนะครับก็ ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้ ผมทำให้ ตัวเดียวนะครับ ร้อยรักเรามีแล้วเนาะ9หย่องก็เรียกว่าตัวนี้ตัวเดียวอ้าวได้11หย่องอีกตัวหนึ่งอันนี้ใครที่คลิกเหมือนกันนะอยากได้11หย่องแบบนี้ กระซิบมาแล้วกันครับยังไงวันนี้ครูเต้ยขอบคุณพี่ไก่มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือว่าสั่งขิมนะครับตอนนี้ก็ไปตามเวลาและมาตรฐานก็ขอให้รอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามครูเต้ยอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงครูเต้ยขอตัวไปทำงานก่อนวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ